โอเคครับผมก็กราบสวัสดีกับไทยเชื้อสายดาวอังคารกันด้วยนะครับแม่วันนี้ก็พบกับอี สองเช่นเคยนะครับผมกับช่องเฮียสองสล็อตซิงครับผมแม่วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Fortune Mouse นะครับหรือว่าหนูโชคลาภนะหรือว่าโชคเลือดก็ไม่รู้นะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้เฮียกันด้วยนะในการทำคลิปดีๆนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับ และใครที่สนใจอยากเข้ากลุ่มหรืออยากรู้ช่วงรางแตกของเกม Fortune Mouse นะก็เดี๋ยวขึ้นให้ดูหน่อยแล้วกันนะครับ บรรยากาศในกลุ่มของดาวอังคารก็จะเป็นแบบนี้เลยนะกลุ่มดาวอังคารของเฮียนะครับก็ใครที่ยังไม่เข้ารีบเข้าเลยนะครับเข้าฟรีนะตอนนี้บอกเลยว่าจัดโปรโมชั่นเข้าฟรีอยู่นะครับก็กลุ่มนี้บอกเลยว่าไม่ใช่กลุ่มที่จะบอกเกมที่แตก 100% นะครับแต่จะเป็น เรื่องเทคนิคการเล่นนะเพื่อนก็ใครที่เล่นด้วยกับเพียเนี่ยก็จะ เล่นกลุ่มนี้ด้วยกันนะครับผมก็จะเล่นเกมเดียวกันเพื่อนๆก็จะได้มีเพื่อนๆเล่นในกลุ่มด้วยแล้วก็มีแนวทางในกลุ่มนะครับเฮียก็จะแจ้งเปอร์เซ็นต์การแตกทุกวันนะวันละ4เกมนะแล้วก็แจ้งช่วงเวลาการแตกด้วยนะ ไม่ใช่วันละ4เกมวันละหลายๆเกมแหละแต่จะแจ้งเป็นเวลานะครับก็เดี๋ยวเพื่อนๆก็ถ้าเฮียจะแจ้งเฮียก็จะเขียนว่า ใครรอ เกมมีเปอร์เซ็นต์บ้างนะครับผมก็เพื่อนๆก็จะพิมพ์มาว่ารอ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 นะครับ เฮียก็จะแจ้งไปนะ นี่ครับผม นี่เขาแตกกันเกมเสืออีกแล้วเฮียก็เพิ่งเล่นเกมเสือไปนะใครอยากดูเกมเสือก็ไปดูช่องนี้ช่องเฮียสองสล็อตซิ่งนะครับนี่เฮียลงช่อง X1 นะคลิปนี้ เดี๋ยวว่าจะจัดสูตร131ให้หน่อยคุณเกลลินแกจัดไปเหมือนกันแล้วเราก็จัดตามนะเพราะว่าแกเล่นเกมหนูเหมือนกันนะโอเคเริ่มเกมกันเลยดีกว่า ไม่เล่นนานแล้วเหมือนกันเกมหนู ไป วันนี้ทุน 11,000 บาทนะครับเดี๋ยวมาจัดสูตร131เดี๋ยวเฮียจะเล่น bet พันนะ ตั้งใจว่าเล่น bet พันเลยวันนี้ โอเค อันดับแรกนะเพื่อนเหมือนเดิมนะครับเราไปที่ bet ละ1 บาทนะช่วงนี้อัลกอริทึมเปลี่ยนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ก็สูตรยังเล่นได้อยู่ก็ยังไปได้อยู่นะก็เล่นเกมเสือไป ช่องหลักก็ยังสูตรก็ยังเล่นได้อยู่นะยังไปได้อยู่นะ เพราะว่าเมื่อวาน PG ไปปรับปรุงไงไม่รู้ว่ามันเปลี่ยนอัลกอริทึมอะไรใหม่ อึ๊บ โอเคครับผมสวยงามที่สุด และใครที่ยังไม่ทราบนะว่าสูตรนี้ใช้ยังไงนะครับก็ไปดูที่คลิปเก่าๆของเฮียกันได้ก็ช่วงนี้เฮียก็ลงคอนเทนต์สูตรไว้เยอะอยู่นะก็เอาไว้ประกอบการตัดสินใจนะครับแต่บอกเลยว่าไม่แตก 100% นะครับถูกก็โดนเหมือนกันบางทีอ่ะคือบางทีบางคลิปเนี่ยที่ลงไปเนี่ยมันก็โดนเหมือนกันบางทีก็โดนบางทีก็ไม่โดน ก็ส่วนใหญ่ก็ โดน <laughs> แต่ก็ลงอะไรที่เป็นแนวทางให้เพื่อนได้เฮียก็จะลงให้ แต่ก็บอกก่อนเลยว่ามันเป็นแค่แนวทางนะครับ ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเลยด้วยซ้ำนะ ไปเบ็ดละบาท ถ้า bet ละบาทนี้แตกก็ปรับเป็น bet ละ 1,000 ไปเลยนะ เดี๋ยวจะโดด bet ละ1,000เลย ถ้าไม่แตกก็กลับ bet 3เหมือนเดิมเพื่อน โอ้โหเฮีย ไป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 โอ้ย ไปไป มา โอเคผมไหมยังไม่มานะไม่มาก็ไปกันต่อ ไป bet 3กันอีกรอบกลับไปกลับมาอยู่เงี้ยผม สนุกสนานเถิดเทิงบันเทิงแน่นอนนะครับ ไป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  มึงจะโดดไหมเนี่ย มึงยึกยักนานเลยเกินไอ้หนู ไป10โอเคสวยงาม อุ้ย ไอ้เหี้ยไม่เข้าอีกแล้ว คืออะไรเนี่ยคืออะไรก่อนนะผมคืออะไรก่อน เอ้า แล้วเมื่อกี้ไม่โดด จะได้ปรับเบ็ด เอา มึงจะเอาอะไรให้กูเนี่ย กูว่าเกลือแน่นอนหมุนนานๆเนี้ยไม่รอดโอ้โหจริงด้วย อุ้ยเข้าว่ะ เดี๋ยวรอเบ็ดบ่ายเบ็ดบ่ายไม่เข้าที ไปต่อ อย่าไปท้อใจ ให้ลอยไปสู่ทะเล ให้หาเอาได้เล่นว่ะเบ็ดนี้กูได้เล่นว่ะมาดิเบ็ดนี้กูได้เล่นว่ะมา แต่มันแตกน้อยๆนะ ปรับเบ็ดพันจะโดนนะ เอาแตกแล้วแตกแล้ว มา จะโดดไม่โดดจะโดดไม่โดดหนูพี่หนูเนี่ย มาสวยมากูว่า bet นี้กูได้เล่นแล้วมา bet ละพันแม่งเลยเฮียทุนมาเยอะเพื่อการนี้โดยเฉพาะผมเพื่อ <laughs> นะโม วันนี้ก็ทุนมาเยอะเพราะเพื่อมึงเลยหนู อีหนู เรียกเหมือนเด็กร้านคาราโอเกะเลย ฮึบ โอ้โหเฮีย โอ้โหจิตใจห่อเหี่ยวเลยกู ไอ้ซาสุดแตกอีกแล้ว ขออนุญาตเดี๋ยวนะเอามาดีก่อนนะ นี่โดนเป็นหมื่นนึงอะ เศร้า เศร้าอ่อนเพื่อนโอเคไม่เป็นไร มาอีกรอบแล้วกัน บางทีมันก็ไม่เข้าบ้างนะเป็นบางมันแล้วแต่อยู่แล้วเรื่องปกติแล้วของเกมสล็อตนะครับ ไอ้เหี้ยแบบ เปลี่ยนหลายเกมด้วย บางทีมันอาจจะใช้ได้แค่เกมเสือก็ได้นะ กับเกม Wild Bounty Showdown นะครับ คือเกมอื่นแบบ คือมาลองกับเกมหนูก็ ก็ยังไม่ใช่นะ โอเคโอ้โหเมื่อกี้ทำนี้เมื่อกี้ไม่มา bet พันวะ เลยอย่างเชื่อเลย ไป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  โอเคสวย มา ยังไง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 ไอ้ ไอ้ยาไอ้ยา ไอ้ยา โอ้ยได้เล่นเปล่าได้เล่นยังไม่ได้เล่นนะต้องมีแสงต้องมีแสงต้องมีแสง ไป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 เร็ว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  ไอ โอ้โห โอโด อะโด อะโดไอ้หนู เนี่ยมึงก็ทำท่าโดหลอกกูไปเรื่อยเนี่ย เอาแล้วเมื่อกี้ไม่มาแบบนี้ ปะโธ่ ไอ้ซ้อมันเป็นผู้ชายไม่มีอะไร เอาโดดหมดเลยโธ่ เนี่ยมันชอบแบบมาไม่เป็นตามนัดนะมาไม่เป็นตามนัด อยากมาตอนไหนก็มาไอเวน กูให้มึงมาตอนนั้นมึงเสือกอยากมาตอนนี้โอ้โหแล้วเต็มเลย โอ้ยหงุดหงิดไว้ ทำไมเมื่อกี้มึงไม่จ่ายกูเบ็ดละ 1,000 น่ะ เป็นพันพลื้อไอ้บ่าวหนูนี่ กูเลยอย่างเชื่อมึง กูเหลือ 2,000 แล้วเนี่ย เมียก็จะด่า เอ้า โดดอีกแล้วปุโธ ทำไมเมื่อกี้มันไม่โดดเร็วเนี่ย เจ็ดแหมหัวดอนี่เป็นแบบเรื่องนี่ไอ้บ่าวหนูนี่ โอ้โหแล้วเข้าเต็มอย่างเงี้ย ไอ้ชาติ300กูได้นิ่มๆเลย ไป มาดูได้เบ็ดระบาดมึงจะแตกไหม แตกกูจะได้ปรับเบ็ดสักที ไม่แตก ได้เล่นแล้วได้เล่นแล้วมากูได้เล่นแล้วมากูได้เล่นแล้วไม่บารู มาเมื่อกี้มึงแตกดีแล้วใช่ไหมเดี๋ยวกูเล่นเบ็ดละ200แม่งเลยไอเวน มาออินเลยดีกว่าพวกเรา ได้ก็ได้เสียก็เสียเลิกก็เลิก300ไปเลยสัตว์มา ได้ก็ได้เสียก็เสียเลิกไปเลยเพื่อน ช่างแม่งละกูโดนไปหลายร้อยละ สัตว์มา โอ้ยเฮียสูตรกูสาเข้า เย็ดเคได้20โอ้ไม่น่ารอดอ่ะ เชี่ยอุตส่าห์โดดอ่ะ โอ้โห ทุนเป็นหมื่นเลยเนี่ย เอ้าโดดอีกแล้ว มาจ่ายเท่าไหร่ มากู ไอ้เหี้ยคือมึงโดดอีกแล้ว ไอ้เหี้ยอะไรวะ กูว่ากูโดน PG หลอกแล้วไอ้สัตว์ กูโดน PG หลอกแล้ว เอาโดดอีกแล้ว เฮ้ย อะไรของมันวะ คือมันโดดบ่อยเกิน งงมากเพื่อน ฮัลโหลนี่กูอยู่ที่ไหนเนี่ยโดดจังตังไม่จ่ายครับ เอ้าเจโร่ไม่จ่ายเฉย เอาว่ะเฮ้ยกูได้1,000ว่ะ เย็ดแม่มาดิมาดิ มาดิ มาดิเบลละ100แม่งเลย เอาไหม มาถึงขนาดนี้แล้ว มาถึงขนาดนี้แล้วมันต้องสู้แล้วเพื่อน มันต้องสู้แล้ว เบล100ไปเลยไปเปิดเทอร์โบไปไม่ได้นะสูตร กูเหี้ยรอละ ไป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  อึ๊บอึ๊บอึ๊บเออมา เชี่ยจ่ายเท่าไหร่มา เออเฮียกลับมาได้ว่ะเฮ้ยเฮีย10,000มาว่ะเฮ้ยกู comeback ว่ะมา โอ้ยเช่นเนี่ยหลุดไปแล้ว หลุดไปแล้ว โอ้ยเฮียเอา มันไม่กระโดด เรียบร้อยผมไปแล้วไปแล้วโอ้โหเลิกดิเลิกจ้ะเลิกจ้ะเลิกสิจ้ะเลิกเถอะจ้ะเลิกจ้ะเลิกเถอะจ้ะอยู่ต่อโดแน่นอนจ้ะโอ้โหไอ้เหี้ยกูเอ้า กูกลับมาได้ยังไงวะเนี่ย เอาแตกด้วยโอ้โหมา10,000เอ้ากูกลับมาได้เฉย โอเคเลิกดิเพื่อนยังก็ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เฮียด้วยวันนี้ต้องขออนุญาตลาท่านไปก่อนดีกว่านะครับผมไว้พบกันใหม่คลิปหน้าผมอย่าลืมนะครับทุนน้อยๆต้องมี2ท่านั้นนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันไว้พบกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีกันด้วยนะครับ